สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสบู่สกลครับ ไปสายจักหน้อยครับบรรยากาศดีครับบ่มีแดด หลังจากเมื่อคืนฝนก็ตกครับ พอดีครับรถผ่านมาครับที่คอกงัว สถานที่อาณาจักรสาวน้อยแห่งใหม่ครับผม หลังจากที่พี่น้องให้ข้อมูลมาว่าซ้อไว้ซื้อไว้จะโดนแล้วไอ้ไอ้ไอ้การใช้แล้วก็มาทายจะโดนแล้วครับผมบ่ได้มีโอกาสมาทายน้ำมูจักเทื่อครับพี่น้อง อืม เห็นทีมตลกแวบๆครับเพิ่นร่วมตัวกันเมื่อวานกับเพิ่นก็ซ้อมกันมื้อแรกครับ เดี๋ยวเฮาสิไปถามความคืบหน้า ว่าซ้อมมื้อหลังหลังจากซ้อมมื้อแรกแล้วเป็นจังไดแน่มีการพัฒนาจังไดแน่ ไปถามอีปลอดจะเข้ากันเห็นแวบๆ ไปกันเลยครับ สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับพี่น้อง ร่มรื่นดีครับเหมาะสำหรับการ พักผ่อนหย่อนกายวงเล็บนอนเว้น เย็นดีครับเย็นดี ไปถามเบิ่งจักหน่อยกันนะเพิ่นเป็นจังไดแน่แล้วเพิ่นซ้อมฮอดไสแล้ว ขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เมื่อวานเท้าเงาะก็ตกอูตกเปไปแล้ว เจ็บ จริงพอสมควรคนขี้ทาง หลังจากรอสมาชิก สวัสดีค่ะน้องดาวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเท่างัวสวัสดีครับนอนถ่าซ้อมดิลูก
ครับผม
นอนถ่าถ่าตั้งเมื่อคืนเลยติ
ว่าหันครับ
โอ้ติมาถ่าตั้งเมื่อคืน
เปลี่ยนรถได้ยังไงตี
จ้ะ
โอ้ย รวยเนาะ
โอ้ยเลยใส่บุบ่ยังดอกดิรถคันนั้นมันน้ำมันเหมือนมันได้เติม
โอ้ย พอยืมโทรศัพท์เรียนนะ
อืม
โทรศัพท์ตัวลืม
ไปเรียนยัง ก็ไปเอาตัวเดี๋ยวมาใส่ไหม
ลืมไปรถ
ตัวใด
เอาไปโกสุมหน่อย
เป็นได้ซ้อมมือแรก
ได้อยู่ครับผมมวน
อืม เรื่องถามมาหลายเด้เรื่องเพลง
ครับผม คันเรื่องเพลงบ่ครับ
เพลงไหนเนี่ย อืม
เดี๋ยวลองงบกันครับคันพี่น้องอยากสนับสนุนกะ
เอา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 
สนับสนุนได้ครับ
อืม ซิงเกิลแรกของเบา เงาะครับเบาเงาะอ๋อ คือเพลงมายังบอกได้บ่หรือเอาไว้ก่อน
ก็ เอาไว้ก่อนครับ ให้ให้พี่น้อง
อืม
ให้พี่น้อง
รอติดตาม
ละรอติดตาม
อืม
รับชม แต่ <coughs> หาหางบก่อนครับ
อืมเอาเดี๋ยวก็เฮ็ดก็ได้ดอกมาสายดอกมันตะได้
บ่ยากบ่ยาก
มันตะได้มาเมื่อวานมันสิเฮ็ดมื้อนี้เลยเฮ้ยฟ้าวโพดใจเย็น
เอ้ย
อืมเอาโอเคทางดาวันเป็นจังไดซ้อมมื้อนี้เอ้ยซ้อมมื้อวานแล้วเป็นจังไดแหน
เมื่อ่วานก็คุยเรื่องคร่าวๆว่าได้ได้ได้หลายเติบแล้วค่ะ
อ๋อเป็นการวางสโคปงานแม่นบ่
แม่นวางวางสโคปงานได้หลายเติบแล้วค่ะ
อืม
มื้อนี้ก็สิคุยกันคือเก่าล่ะค่ะคุยกันเรื่องเรื่องคร่าวๆ
อืม เรื่องบทเรื่องอิหยังต่างๆแม่นบ่
แม่นเรื่องบทเรื่องข่าวมันเป็นจั่งใดนะคะ
หัวเรื่องได้ไปหัวเรื่อง
ว่าเรื่องได้แล้ว
ได้แล้ววาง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 หมากแล้วเนาะ
ค่ะวางหมากเหลือแล้วถ้าคุยกันเรื่องเรื่องเข้าเรื่องออกนี่ล่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
การเข้าการออกการรับการส่งการ
แม่นค่ะการ
เล่นเนาะ
แม่น
อืม
เรื่องเข้าเข้าจั่งใดออกจั่งใด
อืม
จั่งซี้ล่ะค่ะ
สเต็ปเนาะ
สเต็ปเหลือเวลาอีกสิบมื้อเท่านั้น
มื้อนี้วันที่เท่าใดสิบเอ็ดเด้อ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบมื้อ
สองมื้อเขาบ่ต้องไปอันนั้นเลยสองบ่นับเลย
บ่นับ สองมื้อบ่นับอืม
บ่ซีเรียส
สองสองมื้อนี่คือเป็นมื้อยุ่งเด้
มืออยู่มืออยู่มือสอดแจ้งแล้วว่าว่าง่าย
ยุ่งมัน อืมแม่นอันนั้นคือซ้ำมือแสดงสดแล้วไป
แม่นค่ะ
ซ้ำมือจริงอืม
มือแสดงสดเสมือจริงมือจริงเลยเลยแล้ว
อืมเพราะว่าเราเล่นใช้เวทีจริง
แม่นค่ะเขาเรียนใช้เวทีจริงเรียนสคริปต์ทุกอย่างคือสคริปต์จริง
เล่นบทจริง รันสคริปต์รันยาว
run สคริปต์ค่ะ
อืมสายพอหลอดกันพอหลอดแล้วคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์อยู่
พอแหลมท่านออกมาดิ
บ่ค่ะ
ปีนี้ปังแท้แน่นอน
ปังค่ะได้หัวแห่แน่นอนค่ะหลังหลังหลังจากที่ว่ากดดันมาหลายปี
อืม อืม
ปีนี้ได้หัวแท้แน่นอนค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้บ่มีวัดเว้าบ่ต้นไม้อย่างเดียว
บ่มีบทเว้ากับกระแทรกอยู่คำสองคำนี่ที่ได้เว้าออกมาครับ
เออ แต่บัดนี้ปีนี้ปล่อยของแท้
ปีนี้ปล่อยของแท้ค่ะ
ปล่อยของนี่น้องเหนือวันเฮา
ฝากติดตามด้วยเด้อปล่อยของแท้อาจอาจจะติดขัดอยู่แต่ว่าก็พยายามพยุงกันไปค่ะพี่น้อง
อืม อืม อืมนี่แหละก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเรียนรู้กันไปรับเขาก็ต้องรับเอาผู้รับเอาข้อมูลข่าวสารเราเอาความรู้จากผู้เพิ่นเก่งแล้ว
แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ
อืมนั่นล่ะ
ก็เรียนรู้จากพ่อหลอดนี่ล่ะจากคนมีศิลปะในในในเรื่องนี้เนาะ
วาทศิลป์
วาทศิลป์
อืมแม่น
พ่อหลอดพ่อแหลมเนาะมี
ทางทางของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะจากที่ว่าก็สองปีเนาะปีกว่า
อืม
ที่ที่บ่มีบทเว้าก็ก็มีแทรกมาอยู่
อืม อืม
มีแทรกมาอยู่คำสองคำจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่าปีนี้
อืม
บทพูดเต็มๆเลย
จัดไปนี่น้องนาวันสิโชว์ความสามารถอีหยังให้พี่น้องเบิ่งสิเล่นแล้วสิได้หัวบ่ได้หัวพี่น้องมาเบิ่งปีนี้อืม
กดดันนิดนึงค่ะ
โอ้ยกดดันสบาย
พอเพิ่นบอกว่าบ่ให้กดดันบ่ได้ดอกผมกดดันนิดนึงเพราะว่าเขาบ่เคยบอกมาก่อน
ๆอืม
เราเป็นตลกที่ที่ไม่ได้พูด
ตลกเราใช้หน้าตาและรูปร่างในการ
เมียนค่ะ
entertain คนดู
แต่แต่แต่เรื่องเรื่องล่าสุดก็ได้เว้าอยู่
ต้นไม้เขียวอันดิอันต้นไม้เขียวอันดิ
ที่หาค่ำ เออได้เว้าที่หาค่ำก็ได้หัวอยู่
อืม
ก็ได้หัวอยู่ปีนี้ก็
อืม
จัดเต็มค่ะได้ได้เว้าเต็มที่ค่ะ
ครับครับ อืมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงตลอดหวัสดีครับมาถามข่าวพ่อเป็นยังไงเนี่ยซ้อมมือแรกนี่พ่อเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ โอ้ ซ้อมมือแรกบ่
ครับ
มันก็ ง่ายเด้
อืม
ง่าย เพราะว่า ตลกกับมีแต่ มีแต่ซุ่มมีประสบการณ์แล้วซุ่มมีพื้นฐานทุกคนแล้ว
อืม คือมันเล่นน้ำกันง่ายมาพ่อ
มันเล่นนำกันง่ายมันบ่แม่นดิบๆถึงว่าจะดิบจังซี่ก็ คันมาใหม่ๆจังซี่ก็จังซุ่มน้องๆจังซี่ก็ คือก็เขาก็มีเขาก็มีแววนะ
ครับครับอืม
มีแววเพียงแต่ว่า การวางตัว
อืม
อันนี้เราต้องปรับปรุงเขาเราต้องแนะนำเขาว่า
ครับ
วันข้างหน้า เมื่อเราหยุดแต่ที่เขาเขาเป็นผู้ย่าง
อืม
เมื่อเราหยุด
ครับ
อย่าไปคิดว่าเจ้าของสิทธิ์ ยืนยงตลอดไปเด้เออขึ้นลูกใหม่ต้องมาขึ้นลูกใหม่ต้องมา
ค่ำ <laughs> อืม อืม
ได้ให้กำลังใจลูกพยายาม ศึกษา ศึกษาแล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ คนติดตามสิ่งที่คนประทับใจ บุคลิกเจ้าของต้องหาให้ได้หาให้พ้อ
หาตัวตนของตัวเอง
หาตัวตนตัวเองให้เจอ
ครับ
อ่า ถ้ากูไปทั้งนี้บ่แม่นลบเอาใหม่ ตลกที่เป็นจังซี่แล้วก็อย่าขี้คร้าน ที่ที่จกหลอกซอกแซกหา มุกมุกเนี่ย มุกอยู่ใกล้ๆตัว อยู่ใกล้ๆตัวหักมุมหน่อยๆปั๊บจ้าโกรธคน
อืม
อ่า มันมันอยู่บ่ไกลเด้
ขึ้นอยู่กับปฏิบัติไหวพริบ
แม่นปฏิภาณไหวพริบ
เนาะ อืม
ถามว่า มันบ่มัน คิดออกบ่เออ <laughs> มันมันสิมีมาอยู่หั่นล่ะ มี คนนี่ ฮู้ว่ามันบ่ดี แต่ก็มัก อ่า พอที่นี่ถามมา คนนี่ มักหยังหลายที่สุด เอาจังซี่เอาเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคนเฮานี่ ทุกคนนี่ซื้อเป็นหมดซื้อสิ่งซื้อของซื้อเป็นหมด คนมักซื้อหยังหลายที่สุด ฮู้บ่ นั่น นั่นล่ะจำไว้ มันเป็นสิ่งที่รอบตัว คนมักซื้อหยังหลายที่สุดแม่นบ่ ตอบเลยว่า คนนี่มักซื้อเลข หูว่าคมมันมีแค่ริบรี่
เ
แต่ก็ต้องซื้อ อยู่ใช้ซื้อมัด
อืม
เข้ามาซื้อเลข หูอยู่ว่าถึงก็มาถึงเนาะ ซื้อ
อืม
เดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แหละ
เอาผมหัวใจอยู่ดิแต่ผมมาปากผมเลยไปพอ
พูดแล้ว ดี
หัวใจอยู่ บ่บ่อยากไปตัดหมู่คนนะ
โอ้ยตัดกันตรงนี้ ลูกว่าตัดที่หลังตัดได้ได้ที่หลังตัดเลยแต่ว่าเขาจะลบเองในวันนี้
ว่าคันตัดเลยยันว่า
เฮ้
เห็นไหม
ย
อืม
ก็เลยก็เลยแบบปล่อย
อย่าห่วง
ก็เลยว่าบ่ฮู้
อย่าห่วง มันจะมีเขาจะลบยังไงนะแม่ลูกฟังให้ดิเขาจะลบยังไงเอาคันเขามากันที่ปุ๊บนี่ มันจะลบยังไงนะแม่ เรียนรู้ไว้ แต่เขาตามมาหูอยู่ว่ามุกมันไปสินี่ ดักต้องลองดักเบิ่ง ดักเลย มันจะลบไปยังไงนะแม่ เออ
อืม
อันตัวพลาดซื้อเลข ซื้อเลขพอกันว่าวะ พอจะซื้อลอตเตอรี่
อืม
เอาต้องลบต้องลบ
ผู้อยู่ว่าตั้งแต่สามตัวนี่ก็ถือยากจุดเจ็ดตัวเนี่ยมันมันมีโอกาสหลายวันนั่นตี
พ่อมีปากกากับกระดาษ
นี่ อยู่ในกระเป๋า
อืม
จกเอา นึกว่ามักจก
นะครับ ตลอดกำลัง สอนทางว่าครับ
มันหลาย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 ปากกาพ่อนี่สงสัยเด้
อืม
ตัวสิเอาใหญ่เอาน้อย
เอามา ง่ายๆว่า
เรื่องบทภาพ
เพราะว่า ไอ้จำดีกว่าจดดิ จำไม่หมดจดดีกว่าจำเลย
ไม่มันมันมีอีกบางคนบางคนถ้าได้จดถ้าได้จดผ่านสมองผ่านแล้วมือจื้อไง
อืม ครับนี่แหละ
มัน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 สิจี้ไงนะ
เออ แมน เนี่ย
ว่าเขาเขาต้องออกต้องเข้าจังได
อย่างเช่นบทภาคเขาเจ้าหนึ่งบทภาคอาจารย์เขาเจ้าลงลงไว้เนี่ย เขาเจ้าเขียนไว้ดีบ่ดีแต่เขาออกมาหลอกไปอย่างที่ต้องออกมาหลอกเขาบอกตัวนี้ใส่รถ คันเขาเขียนไว้นี่
มันผ่านตาเลย
ลาย ลายมือเฮานี่ มันไปง่ายไง
ครับอืม
จำ
อืมประมาณนี้ครับ
ถ้าเป็นลายมือเฮานี่จำง่ายไง สีฝากน้ำอยู่เด้อ
ครับ
จังหน่อยนี่ฮาได้มีโอกาสได้เปิดช่อง
บ่บ่ได้มีโอกาสแล้วพ่อไปเดี๋ยวนี้ก็ได้เปิดเดี๋ยวนี้แล้ว
โมแมนต้องรอบอสเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้บอกว่าเดี๋ยวผมสิพาพ่อเฮ็ดยูทูบ
กับบอสอยู่หั่นไหม <laughs> ความหมายของผม
ให้เพิ่นมาพุ่นละพ่อรอดมานี่ เปิดช่องเด้อ
อืม
จังสิกานะคือเพิ่นบ่ทันได้ว่าหยัง
อ๋อเอาฝากไว้ล่วงหน้าพ่อฝากไว้ล่วงหน้า
ครับ ยังบ่ทันมั่นใจว่าสิ
ซื้อบ่ตั้งชื่อช่องไว้เลยฝากไว้เลย
ตั้งเลยเนาะ
เออ
ถ้าตั้งชื่อก็สิเป็นพ่อหลอดลำเพลิน Official
ครับเอาพี่น้องฝากพี่น้องติดตามเด้อมาแม่นฝากพี่น้องรอติดตามช่อง
ครับประมาณนี้ ครับผม
พ่อหลอดลำเพลิน Official นี
แม่น่ ครับจะพยายามที่สร้างสรรค์ เอ่อความฮาแน่ความเป็นจิตจลักษณะแน่
อืม ครับ
อาจจะเป็นความฮาหลายๆก็เพราะว่าสายตลก
ครับ อืมครับผม
สายตลก
อ่าโอเคฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมขอบคุณผู้หลอดครับสัวัสดีครับรอติดตามครับ
ครับผม คร บขอบคุณครับผม